มาเด้อค่ะ มากินตำบักแตงกับป้าเดือน ป้าเดือนไปตลาดมา ป้าเดือนก็เลยซื้อหมากแตงมาตำเนาะค่ะเนาะ ซื้อหมากแตงมาตำแล้วก็มีลูกชิ้น มีหมูสามชั้นย่าง ป้าเดือนซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็มาย่าง ย่างใส่เตาอบเนาะค่ะเนาะ ก็มีลูกชิ้นหมูนำ ลูกชิ้นลวก มีข้าวเหนียวดำ ก็มีผัก ป้าเดือนก็เลยสิกินกับข้าว มากินกับข้าวนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ตำบักแตงเนาะค่ะเนาะ ตำแบบอีสานบ้านเฮา ใส่มะเขือที่ป้าเดือนปลูกไว้ ป้าเดือนไปหาเก็บมะเขือน้อยมาใส่เนาะค่ะเนาะ เขือหน่วยน้อยๆ บ้านเฮาเอิ้นมะเขือเคีย กินใส่ตำบักแตง ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ เบิ่งน้ำปลาแดกนัวๆ เนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้า หมูก็แซ่บแซ่บ ป้าเดือนย่างหมูสามชั้น หมูสามชั้นเฮาเอามาหมักแล้วก็มาย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างใส่เตาอบ ป้าเดือนบ่ได้ย่างใส่อันอื่นดอก ย่างใส่เตาอบมันจั่งค่อยแซ่บ เพราะว่าบ่ได้ก่อถ่านยาก ใส่เตาอบแล้วเฮาก็นั่นเลย ย่างแซ่บดี พากันย่างไปตลาด ไปกับหมู่เนาะค่ะเนาะ ไปซื้อหมากแตงมา หมากแตงบ้านเฮาเอิ้นหมากแตงช้าง แต่ว่าคนไทยเขาเอิ้นหมากแตงล้านเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ลิ้นแข็งแข็ง บ่ไปบ่มาเลย เว้าไทยก็บ่ค่อยเก่ง ป้าเดือนก็ได้ ได้ผัวทางไทยอย่างดี แต่เว้าไทยบ่เก่ง ลูกเต้าเว้าไทย แม่ก็เว้าภาษาอีสาน แต่ว่าเว้านำลูกก็เว้าอยู่ เว้าไทยอยู่ ก็เว้าไปซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ แนวเราเกิดอยู่ภาคอีสาน เว้าก็ได้ส่ำนั้นล่ะ กะเดิ่งกะด้าง แต่ผู้ลางคนเขาเจ้าลิ้นอ่อนเนาะ เขาเจ้าเว้าไทยนี่ จนบ่ฮู้ว่าเป็นคนไทยเด้ แต่ว่าป้าเดือนเว้าผู้ใดก็ถามป้าเดือน เวลาเบิ่งบัตรประจำตัวประชาชนป้าเดือน เขาเจ้าว่า เอ้า คือจั่งบัตรอยู่ลพบุรี เพราะว่าบัตรป้าเดือนอยู่ลพบุรี ย้อนป้าเดือนย้ายมาอยู่นำสามีเนาะ เอิ้นผัวเอิ้นสามีก็ได้เนาะค่ะเนาะ ย้ายมาอยู่ตั้งแต่ได้กันใหม่ๆ พู้นเนาะ ได้กันมาก็จนลูกเป็นบ่าวเป็นแพ้ว จนสิพอบวช จั่งค่อยได้เลิกกัน ป้าเดือนก็เลย แยกบ้านมาอยู่ มาซื้อบ้านอยู่ในเมืองลพบุรีเนาะค่ะเนาะ สมัยแต่กี้เขาเฮ็ดบ้านเอื้ออาทร ป้าเดือนก็เห็น ก็เลยไปซื้อไว้ ก็ผ่อนส่งอยู่เท่าคุมื้อนี่ล่ะ เลยมาซื้อ เลยหนีจากบ้านอยู่กับผัวก็มาซื้ออยู่ลพบุรี อยู่ในเมือง เขาอยู่อำเภอท่าหลวง ป้าเดือนอยู่ในอำเภอเมืองเนาะค่ะเนาะ อยู่คนละหม่องไกลกันอยู่ จากนี่ไปพุ้นก็200 กิโล ส่ำกันกับมากรุงเทพฯ จากไปไฮ่ป้าเดือน จากไฮ่ไปไฮ่ท่าหลวงลพบุรีเนาะค่ะเนาะ มันก็ไกลกันประมาณ ไปกลับ 200 กิโล ป้าเดือนถามลูก คันคิดเป็นชั่วโมงก็ 2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ คือกันกับจากกรุงเทพฯมาลพบุรี จากลพบุรีไปกรุงเทพฯก็ 2 ชั่วโมง คือกัน ส่ำกัน โอ้ ป้าเดือนก็เลยเว้ายาวเลย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ <laughs> เลยเว้าอดีตให้ฟังเสยเลย อดสาฟังไปเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ฮู้ความเป็นมาของป้าเดือน ป้าเดือนก็ย้ายเขามาอยู่ลพบุรีแล้วก็มาหารับจ้างเขาเจ้าอยู่กรุงเทพฯ บ้านเพิ่นอยู่ลพบุรีก็มีเนาะค่ะ ตึกใหญ่ๆ อยู่สระแก้ว ตึกบักใหญ่อยู่สระแก้ว ป้าเดือนก็มาทำงานมารับจ้างเพิ่น พอได้เงินใช้หนี้ใช้สิน ใช้หนี้ใช้สินเบิดแล้วก็จั่งค่อยสิ สั่วสิได้กลับบ้านก็สิเฒ่าพอดีแล้วอีกบัดนี้ ตอนนี้ก็เฒ่าแล้ว ที่แรกว่าทำงานว่าสิส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็สิกลับเมือบ้านไปอยู่บ้าน หนี้สินก็เบิดบ่เป็นจักเทื่อ ก็ใช้แต่หนี้แต่สินไปพอปานนี้ล่ะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายมากดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าเดือน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ป้าเดือนบ่เคยมีหมู่มีพวกหลายปานนี้ พอเข้ามายูทูบหมู่พวกหลายได้กำลังใจหลายหลาย ป้าเดือนก็บ่แม่นว่าสุขภาพดีดอก สุขภาพก็บ่ดีดอก แต่ว่าแฮ่งทนทำงานเอาเนาะค่ะเนาะ สู้ไป สู้ทำงานไป เป็นกำลังใจให้เบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ทำมาค้าขึ้น กินบ่บกจกบ่ลง เฮ็ดอิหยังก็ให้เจริญก้าวหน้าเบิดซุคน ยอๆ ยิงๆ คือจั่งคนภาคอีสานเขาก็เอิ้นยอๆ ยิงๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอิหยังก็ให้ราบรื่น ให้ขึ้น กินบ่บกจกบ่ลงคือเพิ่นว่า บุญบารมีแผ่ไพศาลเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีสำบายเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปเท่านี้ละ มากินตำแตงนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิได้กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะ เอา หวัดดีค่ะ